คำชี้แจงคลิปสื่อการสอนที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึกหัดไปจนถึงระดับกลางๆนิดๆแนวทางและวิธีการนำเสนอจะเป็นการอธิบายพูดคุยบางทีอาจไม่เอื้อเฟื้อให้ดูเครียดเกินไปดังนั้นคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่กินเก่งแล้วขี้รำคาญไม่อยากจะฟังคนพูดเยอะๆหากท่านใดที่รู้ตัวว่าเป็นประเภทบุคคลที่กล่าวมาได้โปรดปิดไปเลยอย่าเสียเวลาดูเพราะมันจะทำให้ท่านหงุดหงิดและพาไปกินข้าวไม่ลงแต่หากท่านใดที่รับได้กับความบ้าพูดมากและความตึงเตาของผู้จัดทำจะเสริมเสพสื่อสิ่งนี้ได้ตามอัธยาศัยหากชอบมากกรุณาบอกต่อหากไม่ชอบเลยกรุณาติชมเพื่อที่ผู้จัดทำจะได้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นในโอกาสต่อไปด้วยความขอบคุณจากชีวิตเดิมเอ้ยไม่ใช่น้าปูคนเดิมจากแชนแนลปูเก๋ารา
อ้ายเคยเป็นตัวจริงในใจ ของ น้อง เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา เกิดอีหยังขึ้นน้อ เจ้าจัง ลดราคาตัวจริงที่เคยมีค่าคือจังอาย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอุ้ยแคทแรด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับโอ้ยเผลอไปภาษาบ้านเกิดแป๊บหนึ่ง <laughs> เรียนกีตาร์สบายๆ How to กับน้าปูนะครับกับคลิปนี้ตอนนี้ในชื่อเพลงที่ว่าทดเวลาบาดเจ็บจาก Original Soundtrack หรือว่าเพลงประกอบภาพยนตร์ไทบ้าน The Series นั่นเองนะครับโอ้หนังเรื่องนี้นะมากมากละละแคทแรดไปภาษาอีสานอีกแล้ว ก่อนที่จะเริ่มเล่นเพลงนี้เช่นเคยครับเรามารู้จักกันก่อนว่ามันมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ A minor หรือว่าคีย์ C นั่นแหละ ซึ่งคอร์ดของมันก็จะไม่ยากอะไรเลยมันจะมีคอร์ด A minor คอร์ด E minor คอร์ด F F เนี่ยจะจับเป็นแบบทาบลักษณะนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะแค่นี้ก็ได้หรือถ้าใครจับไม่ได้ทั้งสองแบบนะครับก็เอาเป็น F major 7 ก็ได้นะครับโดย สมมุติถ้าเราจับคอร์ด C แบบนี้ใช่ไหมฮะ เราเลื่อนนิ้วกลางลงมาที่จากฟอร์มคอร์ด C นะเราเลื่อนนิ้วกลางลงมาที่สายที่3ช่องที่2แล้วก็นิ้วนางมาสายที่4ช่องที่3มันก็จะได้เป็น F major 7 นะครับก็สามารถที่จะใช้แทนได้นิดนึงนิดนึงนิดนึง แล้วก็คอร์ดสุดท้ายคอร์ด G เห็นไหมฮะมันก็จะมีอยู่แค่4คอร์ดนี้ก็คือ C A minor E minor F G 5 คอร์ดสิเมื่อกี้พูดเป็น4คอร์ดกราบขออภัยด้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าจอยเว่าผิด <laughs> สำหรับเพลงนี้นะครับก็จะขออนุญาตแนะนำในรูปแบบของการเกาการ picking ผสมผสานกับการตีคอร์ดเล็กน้อยนะครับ เราจะไม่ใช้ pick นะครับ เราจะใช้นิ้วทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเกากันเนี่ยนะฮะทำความเข้าใจกันนิดนึง ผมอาจจะพูดเป็นลักษณะของเบสนะครับ เมื่อผมพูดถึงคำว่าเบสเมื่อไหร่ ถ้าคอร์ดนั้นมันเป็นคอร์ด C เป็นคอร์ด C นะครับ ให้เข้าใจว่าคำว่าเบสที่ผมพูดเนี่ย คือสายที่ 5 ให้ใช้นิ้วโป้ง นิ้วโป้งเนี่ยดีดสายที่ 5 เลย ถ้าเป็นคอร์ด C ถ้าเป็น A minor ถ้าผมพูดว่าเบสมันจะแปลว่าสายที่ 5 นะครับผม และเช่นเดียวกันถ้าเป็นคอร์ด F ถ้าเกิดจับเป็น F ลักษณะแบบนี้หรือ F major 7 ก็แล้วแต่ถ้าผมพูดว่าเบสนะครับให้ดีดเป็นสายที่ 4 แต่ถ้าใครที่จับทาบได้ให้ดีดเบสเป็นสายที่ 6 ได้เลย เสียงมันก็จะแน่นขึ้นมาหน่อย คอร์ด G ถ้าผมพูดคำว่าเบสในคอร์ด G นะครับมันก็คือสายที่ 6 เราจะใช้นิ้วโป้งดีดสายที่ 6 ส่วนนิ้วอื่นๆ นิ้วชี้เราจะใช้เกี่ยวสาย 3 นิ้วนางเราจะใช้เกี่ยวสาย 2 และนิ้วไม่ใช่ นิ้วกลางขอโทษทีนะครับ นิ้วกลางเราจะใช้เกี่ยวสาย 2 และสุดท้ายคือนิ้วนาง เราจะใช้เกี่ยวสายที่ 1 เอาล่ะ เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้ว คราวนี้เรามาดูท่อน intro ของเพลงนี้นะครับ intro ของเพลงนี้เนี่ยจะมี 2 คอร์ดก็คือ E minor กับ A minor คือโดยดั้งเดิมใน original มันจะเป็นเสียงแคนเสียงสามารถนะเสียงแคน C A N can สามารถเฮ้ย <laughs> มุก5 บาท 10 บาทจะเล่นทำไมเนี่ยเขาก็รำคาญกันพอดีนะครับผม E minor นะครับ เราจะใช้ E minor นะ ช่วงแรกเมื่อเราจับคอร์ด E minor แล้วเนี่ย นะครับ เราจะเล่นแทนเสียงแคนนิดหน่อย ให้เราดีดสาย 6 สายเบสกับสายที่3คู่กัน เห็นไหมฮะ ดีดสาย 6 กับสาย 3 คู่กัน คือดึงคู่กันเลย ใช้นิ้วนางเอ้ยนิ้วกลางดีดสาย 3 นิ้วชี้นิ้วโป้งทุยพูดผิดพูดถอกเฮ้ยถูกเอ้ยถูกแล้วเอ้ยใช่ พอเหอะ ดึงพร้อมกันนะครับ แล้วนิ้วก้อยกดในจังหวะที่ 2 เห็นไหมฮะ กดสายที่ 3 ช่องที่ 2 แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยในขณะเดียวกันเรากรีดลงทั้ง5ทั้ง 6 สายเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช้าๆ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม ดึงคู่กันเบสกับ 3 จังหวะที่ 2 ดีดสาย 3 เกี่ยวแค่สาย 3 แล้วกดนิ้วก้อยลงไป แล้วก็กรีด โอเค พอจังหวะต่อไปเราปล่อยเลย ใช้นิ้วก้อยกดช่องที่ 3 สายที่ 2 เห็นไหมฮะ 2 แล้วขึ้นมา 3 แล้วก็ใช้การ hammer on สายที่ 4 นะครับ ดีดก่อน แล้วก็กดดีดก่อนแล้วค่อยกด อย่ากดแล้วค่อยดีด ถ้ากดแล้วค่อยดีดจะเป็นเสียงนี้ ดีดแล้วค่อยกด แล้วก็ไปสาย 3 จากนั้นลง A minor โอเคนะครับ เมื่อผมเล่นแบบต่อเนื่องมันจะกลายเป็นแบบนี้ 3 4 เห็นไหมฮะเมื่อเล่นต่อเนื่องมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ชินเราอาจจะหยุดแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ฝึกแค่ประโยคนี้ก่อนนะสำหรับคนที่ทำได้แล้วเราไปกันต่อเลยคนที่ยังทำไม่ได้กดหยุดนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับซ้ำๆๆๆจนกว่าเราจะทำได้เมื่อเรากรีด A minor แล้วนะครับ เราดีดแบบนี้เลยใช้นิ้วชี้เรานี่แหละดีดนะครับใช้เล็บลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้น ลง ลงลงขึ้นขึ้นแค่นี้พอแล้วก็ยกนิ้วนางนะครับโดยที่เรายังจับอยู่ในฟอร์มของ A minor ดีดมันลงไปเลย ยกกด แล้วก็กลับมา E minor อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับจาก A minor ยกนิ้วนาง กด กลับมา E minor แล้วจากนั้น ใช้นิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้อย่าใช้นิ้วโป้งแล้วกันมันจะลำบากมาก ใช้นิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้กดช่องที่3สายที่2เห็นไหมฮะนิ้วนางกับนิ้วก้อยกดสาย2กับสายที่1ตามลำดับในช่องที่3 2 1แล้วก็กลับมากดที่ช่องที่2สายที่3 3 2สายเปล่านะสาย2แล้วก็ลง A minor ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง แค่นี้นะครับก็จะจบ intro นะเช่นเคยนะครับถ้ายังไม่ได้2ประโยคนี้หยุดตรงนี้แล้วย้อนกลับไปดูใหม่ผมเล่นตั้งแต่แรกเดี๋ยวเราจะเข้าท่อนร้องแล้วนะครับ3ช้าๆนะฮะไปแล้ว ลงลงขึ้นขึ้นขึ้น แล้วก็ไป ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง นี่คือจบ intro แล้วต่อไปเป็นท่อนร้องท่อนร้องเราจะใช้ pattern ในการเกาก็คือเบส3 2 3 1 3 2 3เบสหรือโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้งนะครับนิ้วโป้งจะดีดสายเบสนิ้วชี้จะดีดสาย3นิ้วกลางเงา <laughs> จะดีดสาย2และนิ้วนางจะดีดสาย1นะครับ สมมติว่ามันเป็นคอร์ด A minor ถ้าผมพูดว่าเบสนั่นหมายความว่าโป้งดีดสาย5 3 2 3 1 3 2 3 เบสนะครับใช้นิ้วให้คล่องนะฮะใช้นิ้วให้คล่อง โอเคละเรารู้ pattern แล้วอ่ะคราวนี้เราลองเอา pattern นี้มาใส่ในท่อนร้องนะครับเมื่อเราจบ intro มันจะจบตรงลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็ อ้ายเคยเป็นตัวจริงในใจของน้อง เห็นไหมฮะ เราใช้ pattern นี้ในการดีดเลยนะครับ ก็คือเบส3 2 3 1 3 2 3 มา E minor พูดง่ายๆก็คือ 1 ชุดนะครับดีดคอร์ดละ 1 ชุด A minor 1 ชุด 3 2 3 แล้วก็มา E minor 3 2 3 1 3 2 3 แล้วถึงจะเปลี่ยนไปท่อนต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ผมเล่นและร้องให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราดีดเบสเลยในคอร์ด A minor อ้ายเคยเป็นตัวจริงในใจ ของ น้อง แล้วก็ไป F F ถ้าจับเป็น F major 7 อย่างที่บอกแต่แรกก็คือดีดเบสสาย 4 ถ้าจับเป็น F ทาบดีดเบสสาย 6 นะครับ แต่ในที่นี้ผมขออนุญาตจับเป็น F ทาบแล้วกันนะครับผม F ทาบนะครับ ตรงนี้จะใช้ pattern ก็คือเบส3 2 3 แล้วก็เปลี่ยนไปคอร์ด G เบส3 2 3 4 นะครับ คอร์ด F กับคอร์ด G จะเกาแค่เบส3 2 3 เบส3 2 3 จะมาเกาเต็ม pattern ในสุดท้ายของประโยคคือคำว่าสายตาคอร์ด C จะมาเกา pattern ตรงนี้ให้เต็มอ่ะคราวนี้ผมลองเล่นให้ดูนะครับในลักษณะของ การเกามาทั้งท่อนนะ one two three go อ้ายเคยเป็นตัวจริงในใจของ น้อง เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา แต่ตรงนี้ผมอยากจะขอแอบเพิ่มนิดนึง ช่วงส่งไปประโยคต่อไปของท่อนที่สองเกิดอิหยังขึ้นเนาะเจ้าจึงลดราคา ผมจะมาแต่เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา ขอเพิ่มส่งเบส เห็นไหมฮะอยู่นอกซ้ายเบส3 2 3 1 3เบส คือพูดง่ายๆเราจะเกาคอร์ด C แค่เบส3 2 3 1 3เบส เลื่อนกลับมา3 2เพื่อจะส่งไป A minor แล้วก็ร้องพร้อมเลยว่าเกิดอีหยังขึ้นนอ เจ้าจึงลดราคา เกาเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับคือ A minor 1 ชุด E minor 1 ชุด 3 2 3 1 3 2 3 เบส3 2 3 1 3 2 3 เบสเกาแบบเดิมนะครับเช่นเดิมเช่นเคยพอท่อนต่อไปตัวจริงที่เคยมีค่าคือจังอายก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ คอร์ด F จะเกาแค่เบส3 2 3 G 3 2 3 เบส3 2 3 1 3 2 3ส่งอีกนิดนึง ส่งอีกนิดนึงโอเคผมเล่นให้ดูทั้งท่อนแล้วกันนะครับอาจจะร้องไม่เพราะหรือว่าร้องไม่เหมือนต้นฉบับก็ต้องขออภัยนะครับเพียงแต่ว่า ร้องเป็นไกด์ให้ทุกท่านได้ฟังเพื่อได้เห็นภาพรวมว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราเอา pattern นี้ไปใส่ในการร้องในการเล่นมันจะเป็นยังไงนะครับผมจะเล่นมาตั้งแต่ท่อนประโยคแรกเลยอ้ายเคยเป็นตัวจริงนะครับผม one two three four อ้ายเคยเป็นตัวจริงในใจ ของ น้อง เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา เกิดอีหยังขึ้นน้อ เจ้าจังลดราคาตัวจริงที่เคยมีค่าคือจังอาย แล้วย้อนกลับมาพอท่อนต่อไปประโยคต่อไปนะครับถ้าเราสังเกตให้ดีมันก็จะเป็นทำนองลักษณะเดียวกันคอร์ดชุดเดียวกันเลยเสียงนกหวีดกรีดดังพังใจอ้ายยับไปจนถึง ท่อนก่อนที่จะเข้าฮุกเพราะฉะนั้นเราสามารถหยิบเอา pattern การเกาของท่อนเมื่อกี้ มาใส่ได้เลยมันจะเป็นยังไงนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ฮะ เสียงนกหวีดกรีดดังพังใจอ้ายยับ บอกให้อ้ายนั้นกลับออกนอกสนามใจ เป็นผู้ใดน้อสิบ่งึดว่าเจ้าคิดได้จังใด เปลี่ยนเอาอ้ายออกไป เอาเขาคนใหม่เข้ามา แทน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเกาแต่มันจะมีวิธีเล่นอีกวิธีหนึ่งซึ่ง ผมอยากจะบอกว่าผมแนะนำดีกว่าผมแนะนำดีกว่าเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเกามาตลอดตั้งแต่ท่อนที่1มาถึงท่อนที่2เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเพลงมันจะแบนราบเกินไปเอาเป็นว่าท่อนนี้นะครับใครใคร่เกาเกาใครอยากจะตีคอร์ดผมมาตีคอร์ดกันดีกว่านะครับพอเราจบตรงท่อนที่1ก็คือมาตั้งแต่คำว่าเกิดอีหยังขึ้นนอ เจ้าจึงลดราคาบอกให้อ้าย นี่ค่ะคือจังอาย เราเกาส่งเบส3 2 3 1 3 2 3ลงลงขึ้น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  D minor คือใช้ pattern ลงลงขึ้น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 ลง นะครับใช้ pattern นี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดไปตามคำร้องนะครับดูเนื้อเพลงที่ผมขึ้นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดไปตามคำร้องมันจะเป็นยังไงมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ เสียงนกหวีดกรีดดังพังใจอ้ายยับ บอกให้ อ้ายนั้นกลับออกนอกสนามใจ ลงขึ้นลงลงขึ้นลงไป A minor เป็นผู้ใดน้องสิบอกเงินว่าเจ้าคือได้จังใด เปลี่ยนเอาอ้ายออกไป เอาเขาคนใหม่เข้ามาแทน มันก็จะกลายเป็นลักษณะนี้คือเพลงมันก็จะมีมิติขึ้นพอท่อนต่อไปปุ๊บใช้ pattern แบบเดิมนี่แหละฮะคงสิเป็นแผล ที่เจ้าวางไว้ก่อนเกม ตัวให้อายจับเต็มลงขึ้นลงสุดท้ายเฮ็ดประตูบ่ได้ลงขึ้นลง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 ลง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  ไอ้ลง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 เนี่ยเราจับจังหวะตรงนี้เพื่อที่จะส่งเข้าท่อนฮุกและ ที่มันจะร้องว่าทดได้บ่ ทดเวลา ตรงนี้ อยากให้เพิ่มการเกานะครับเป็นเกาคู่นะครับคอร์ด C ปกติเราดีดเบสแค่สาย 5 สายเดียวเราดีดคู่เลยเป็น 5 กับ 2 คู่กันเป็นลักษณะนี้ครับ ดึงออกมาดึงคู่กันเลยทดได้บ่3ทดเวลาเห็นไหมฮะ เบส3 2 3 เปลี่ยนเป็น E minor E minor คือ 6 คู่กับ 2 ดึงคู่กันทดเวลาอีกแน่ได้บ่ เช่นเดียวกัน A minor ใช้เบสคู่กับสาย 1 ดึงคู่กันเลยนะครับ pattern การเกามันจะเป็นเบส3 2 3 เบส3 2 3 เบส3 2 3 1 3 2 3 แล้วถึงจะไปเป็น F ถือว่าอ้ายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย นะฮะถือว่าอ้ายขอคอร์ด F ถือว่าอ้ายขอ F สาย 4 กับสาย 1 คู่กันถือเห็นไหมลงพร้อมคำว่าถือเลยถือว่าอ้ายขอเบส3 2 3 G 3 2 สุดท้ายลง C อันนี้เต็ม pattern เลย ทดเวลาบาดเจ็บเอาการตีคอร์ดเข้ามาปนนิดนึงนะครับเพลงมันจะได้มีมิติลงลงขึ้นลงลงขึ้น G ลงขึ้น G ให้อายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้ลายหรืออยากเห็น อายตายแม่นบ่ ช่วงที่มันเป็นการตีคอร์ดไม่ต้องไปคิดมากนะครับ เพราะว่า pattern ของมันก็แค่ลงลงขึ้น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 ลงแค่นั้น pattern ของมันแค่นั้นจริงๆเรามาดูท่อนสุดท้ายนะครับเรามาดูท่อนสุดท้ายเรากลับมาใช้ pattern การเกาอีกครั้งหนึ่งถ้าสังเกตให้ดีนะครับมันก็จะเล่นเหมือนกับท่อนแรกเป๊ะๆทุกประการเลยนั่นก็คือ มันร้องว่าไงว่าลืม <laughs> หรืออยากเห็น อายตายแม่นบ่ สิให้อายไปแข่งเขา มันคง บ่ได้ นะเราใช้ pattern การเกาเหมือนเดิมคือเบส3 2 3 1 3 2 3 E minor 3 2 3 1 3 ไป F และของเก่าๆคงสู่ของใหม่บ่ได้ดอกหนอ ตึงตึงอายจำต้องทำใจ ย้อนอายเบส3 2 3 1เหมือนเดิมเป๊ะ F จะเฝ้าทิมอายได้บ่ ฟังคำขออายก่อน เป็นอันจบเพลงเป็นอันจบเพลงนะครับผมอาจจะร้องผิดร้องถูกแล้วก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมๆของการเล่นนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะส่วนท่อนต่อไปมันก็จะกลายเป็นการซ้ำละซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็ ลองไปดูนะครับก่อนที่จะเล่นผมฝากบอกไว้นิดนึงว่าอาจจะลองหาดาวน์โหลดคอร์ดหรือ เปิดจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับโดยอาจจะปริ้นมันออกมาก่อนหรือถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นก็เปิดในโทรศัพท์ดูคอร์ดก็ได้นะครับจะได้ไม่มึนงงอย่างของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกครั้งที่ผมสอนผมจะมี นี่แน่เป็นคอร์ดซึ่งผมก็ดาวน์โหลดมาเหมือนกันบอกเลยว่าคอร์ดนี้ผมดาวน์โหลดมาจาก chordza.com นี่แน่ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์โฆษณาด้วยแต่ว่า จากเพลงนี้นะฮะเท่าที่ดูมา 4-5 เว็บนี้ สำหรับเพลงนี้นะครับไม่ได้แปลว่าทุกเพลงสำหรับเพลงนี้โอเคเลย คอร์ดค่อนข้างตรงนะครับค่อนข้างตรง chordza.com ส่วนเว็บอื่นๆเนี่ยอาจจะ ไม่พูดดีกว่า <laughs> แต่ก็มีอีกหลายๆเว็บนะครับที่คอร์ดตรงเพียงแต่ว่าไอเพลงเนี้ยเว็บนี้ดันเขียนตรงที่สุด <laughs> โอเคอ่ะ จริงๆมันก็จบแล้วล่ะจริงๆมันก็จบแล้วล่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วเพราะที่เหลือมันก็จะซ้ำนะครับเพื่อนๆสามารถปิดได้เลยนะฮะเมื่อถึงตรงนี้แต่ถ้าใครที่ยังไม่ปิดลองมาดูกันต่อนิดนึงว่าผมจะเล่นภาพรวมทั้งเพลงอีกสักรอบหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วก็จะได้ดูว่าเฮ้ยพอเล่นในภาพรวมออกมาแล้วมันเล่นได้จริงๆมันทำอย่างนี้ได้จริงๆนะโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากดูตรงนี้ก็ปิดไปได้เลย <laughs> ไม่โกรธกันไม่โกรธกันอ่ะผมจะเริ่มมาแต่ intro แล้วกัน วันเดือนปี อ้ายเคยเป็นตัวจริงในใจ ของ น้อง เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา เกิดอีหยังขึ้นน้อ เจ้าจึงลดราคาตัวจริงที่เคยมีค่า คือจังอาย เสียงนกหวีดกรีดดังพังใจอ้ายยาม บอกให้อ้ายนั้นกลับออกนอกสนามใจ เป็นผู้ใดน้อสิบอกว่าเจ้าคือได้จังใด เปลี่ยนเอาอ้ายออกไป เอาเขาคนใหม่เข้ามา แทนเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและติดตามนะครับผมภาพรวมๆของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาไปลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ ชอบไม่ชอบอะไรกันยังไงก็ติชมกันเข้ามาได้นะครับใน Fanpage เว็บไซต์ facebook.com/puugao หรือจะคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สับตะไคร้อะไรก็ทำเอาสักอย่างหนึ่งพูดง่ายๆนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะครับกับบทเพลงต่อๆไปคลิปต่อๆไปไม่รู้ละว่าจะเป็นเพลงอะไรแต่ก็จะพยายามสรรหาเพลง สนุกๆมาให้ทุกท่านได้ เล่นกันนะครับสำหรับตอนนี้วันนี้ขอบพระคุณมากครับขอให้มีความสุขสวัสดีครับ